พัฒนาตัวเองแบบ
อ่า
skill การถ่ายรูป
ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ดีใจที่เขาก็เอ่อทาง Honor เขาก็ยังแบบให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งที่ปีที่สองค่ะ รวมถึงว่าเราก็ได้เป็นคนแรก ๆ ที่ได้ทดลองใช้ตัวเอ่อฟีเจอร์ต่างๆ เอ ไอ ที่เขา advance เข้ามามากมายอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็พอเราได้ใช้เองก็อยากส่งต่อให้กับแฟนคลับได้ลองได้ลองใช้กัน
คนก็ชมว่าเราถ่ายรูปดีขึ้นเพราะว่ารู้มุมชาล
เออ
อ๋อ
อต
กล้องเขาดีอยู่
เออ
ก่อนหน้านี้
แล้ว
เออ
กล้องเขาดีอยู่แล้ว
เรามี
แต่
อ่า
ตัวช่วยไงเออ
ใช่ คนที่ถ่ายรูปไม่เก่งอย่างฟ้าก็เริ่มต้นกันใช้ Honor ถ่ายได้ ลองดูค่ะ
เออ
เพราะว่าภาพต่อให้เราจะมือสั่นแค่ไหนภาพก็ออกมานิ่งคมชัด
ชาลอตปกติเขาพี่ฟ้าไม่รู้มุมเราหรอ
เออ
อยากให้ได้ถ่ายเลยดีกว่า <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายตรงเวทีคือแบบอุ้ยสวยมากคือแบบ อันนี้คือกล้องสวยจริงๆ เพราะว่ามีความคมชัดอย่างที่ฟ้าบอกเวลาเราแบบไปถ่ายตามที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปรับความสว่างแล้วความคมชัดยังคงเหมือนเดิม
อืม
เออ
อย่าง moment เรารับงานคู่กันล่าสุดคนก็แบบรอคอยมานานที่เรามาไลฟ์สดขายของด้วยกัน
อ๋อ
อืม
ก็จริง ๆ ก็มีมาเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะด้วยเวลาที่แบบตารางงานก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยได้ตรงกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอเริ่มมีเอ่อช่วงที่บอสเขาสามารถจับให้มาไลฟ์ด้วยกันได้ก็ก็
อืม อืม
ก็ก็เลยมีไลฟ์ได้คู่กัน
เคลียร์คิวนานไหมคะกว่าจะแบบได้คิวลงตัวพร้อมกัน
ก็นานนะ ก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันค่ะ
คิวเขาเนี่ยแหละ
คิวคิวฟ้าคือยากสุด
ใช่ ทั้งน่าจะทั้งคู่ทั้งคู่ค่ะ
เออ
หมายก่อนหน้านี้ที่เราแบบไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์ขายของเป็นเพราะอะไรพี่ฟ้า
หนูเหรอโอ้โหไปทางซีรีส์ภาพยนตร์ละครก็พยายามจะเร่งทำให้ให้ให้เสร็จให้จบเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไปทางด้านเอ่อการละครมากกว่า
คนก็มองว่าแบบว่ารับแต่แบบงานอีเวนต์งานโชว์ตัวใหญ่ๆแบบว่าไม่ได้กลับมาขายของแบบพี่ฟ้าจะขายของไม่ได้แล้ว
อ๋อ ขายได้เมื่อวานเราก็ยังยังขายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะจ้าง เดี๋ยวเนี่ยเสร็จเนี่ยก็ต้องเวลาขายของต่อ
ในวันนี้
ฝากด้วยละกันนะคะ ตอนสองทุ่มค่ะสำหรับ Zen Your Perfume นะคะ
เออ
พอกลับมาไลฟ์พอกลับมาไลฟ์แล้วมัน feedback มันดีดีเหมือนเดิมไหมพี่ฟ้า
ก็ดีค่ะดีดีก็ยังแล้วแต่ Product แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราได้ไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าก็ยังรับงานขายของอยู่
อืม
รับงานอยู่จ้างได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีตารางเวลาที่สามารถลงได้ก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แต่จริงๆเห็นบอกว่าปีนี้ก็คือเป็นปีของละครเลย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่ให้โอกาสเราแบบไว้ใจให้เราได้ไปเล่นโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ต่าง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามเร่งถ่ายจบไปแล้วสำหรับเอ่อเรื่องหนึ่งก็ไปต่อเรื่องต่อไปต่อเลยอะไรเงี้ยซึ่งเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ถ่ายสามเรื่องพร้อมกันเลยค่ะ
เห็นบอกว่าปีนี้ห้าโปรเจกต์เลยจริงไหมคะ
แล้วปีนี้ห้าเรื่อง
หกค่ะ
โอ้หกเลย
หกและเพิ่มมาอีกหนึ่งใช่
เป็นหนังละครซีรีส์อะไรยังไงบ้างคะ
ครบเลยค่ะ มีภาพยนตร์สองเรื่องใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีซีรีส์ แล้วก็มีซีรีส์แนวยูริด้วย แล้วก็ละครด้วยค่ะ
อาดาราสาวชาลอตกลับมาไลฟ์ขายของ
อืม
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ดีตลอด <laughs> แล้วก็หนูก็ยังคงไลฟ์ขายของอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าไม่ไลฟ์ลูกค้าก็จะเป็นเหมือนไลฟ์ TikTok ของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างเหมือนได้ได้ขายของได้พูดคุยกับแฟนคลับ เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้มีงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแฟนคลับก็คิดถึง แล้วก็โอเคไลฟ์ให้หายคิดถึง แล้วก็มาสั่งซื้อของกันแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็น community เล็ก ๆ ให้เรากับแฟนคลับได้มีจุดเชื่อมกันในช่วงที่เราไม่ได้แบบว่ามีงานได้ตามเจอเหมือนแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วอย่างงานแบบโครงการต่าง
จ้างได้ค่ะ จ้างได้
<laughs>
จ้างได้ค่ะ เพราะว่าเราก็พร้อมรับงานเสมอค่ะใช่
เออ
ไม่ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่เอา
คือรับหมดทุกงานแล้วตอนนี้
รับหมดรับหมดก็เป็นถ้าช่วงไหนหยุดก็ไปพัฒนาตัวเองร้องเพลงการแสดงอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เออ เอาเห็นล่าสุดเราโชว์ step ด้วยนี่
ๆเรียนร้องเพลง
ใช่ไหมเรียนเต้นที่เราเต้นต้นไรสะบัดเลย
ที่ไหนคะ
step ทุกคน
ในงานแกรนด์
ตอนเราเปิดตัวงานแกรนด์
แกแกรนไง
อ๋อ หนูก็เต้นตามสัญชาตญาณความรู้การเต้นที่หนูมีตามท่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็จำจำเกาะเกาะไปค่ะ
เออ skill เราว่าเราเราดีขึ้นไหมคะ
เออหนูว่าดีขึ้นนะการท่าเต้นร้องเพลงอ่ะขึ้นเพลงถูก
เออ เออ
คีย์ก็ถูก
เออ
เอ่อเหลือเทคนิคต่างๆ ที่มันต้องต้องให้คุณครูเนี่ยเป็นคนช่วยเสริมช่วยเติมให้อะไรเงี้ยส่วนการเต้นก็เดี๋ยวต้องไปดัดตัวอีกสักนิดนึงอาจจะพริ้วกว่านี้
อ่า
หรือว่าต้องหาสไตล์การเต้นที่เหมาะกับเราจริงๆ เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการแบบโอ้โห
เออ
popping หรือว่าการล็อกท่าอาจจะเป็นการย้อยๆเลื้อยๆมากกว่า
เอออาจจะหน้าห้านหรือเปล่า
อุ้ยถ้าอย่างนั้นคือไม่ต้องซ้อม
ได้
ได้
แต่
เลย
เลยขึ้น
มันไม่ค่อยมีนะสิคะ
เออ
ดนตรีมาขึ้นได้เลย
อันนั้นไม่อยู่ในจิตใจ
จิตใจใช่ ไม่ต้องมีเพลงก็เต้นได้ค่ะ
เออ เออ
พี่ฟ้าเห็นไหมคะ พี่ฟ้าได้เห็นไหมโชว์ของน้อง ให้คะแนนยังไงบ้างไหมคะวันนั้น
กดคะแนนค่ะ
จะให้เต้นให้ดูบอ
เออ
ฟ้าได้เห็นตามโซเชียลไหม
ก็ก็พัฒนาแหละค่ะเขาก็พัฒนาของเขาเรื่อยๆ ถ้าเทียบจากวันแรกที่ที่เอ่อจบการประกวดมาอะไรเงี้ยค่ะ
บอสบอกว่าน้องร้องเพลงดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นดีขึ้นแต่อาจจะต้องหาแนวที่มันถูกถูกกับถูกกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
จริงไหมพี่ฟ้า
ใช่
อืม
อ่ะพี่ฟ้าล่าสุดร่วมงานกับแจมเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็
เปิดเปิดตัวเปิดเปิดได้หรือยัง
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้วแหละ
ก็ถ่ายจบแล้วค่ะเหลือแค่คิวเดียวเหลือแค่เดียวเดี๋ยวก็
อ่า
อ๋อ
ปิดกล้องแล้วก็ ทุกอย่างสนุกหมดเลยดีมาก ก็เป็นกองที่เรารู้สึกแบบไม่ ความงองแงน้อยมากในการจะตื่นไปถ่ายหรือว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็คือแบบเหมือนไปแล้วก็ตลกเฮฮาทีมงานทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ กับแจมเองเขาก็น่ารักเป็นวัยเดียวกันด้วยอายุเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
คุยกัน
ซึ่งซึ่งแจมเขามาแทน คนเดิม
ใช่ใช่ค่ะก็
เนาะ
คือก่อนหน้านั้นได้ถ่ายไปหรือยัง
ก็ ถ่ายไปแล้วค่ะ ก็มี reshoot กันไป
กับคนเก่า
ใช่ ก็มี reshoot ไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าแจมเองเขาก็ทำได้ดีค่ะ เหมือนเขาก็ทำการบ้านถามตลอดว่าเฮ้ยเธออันนี้ฉันต้อง
อืม
เอ่อ คิดยังไง คิดเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นคนที่มีไฟแรงอยู่พอสมควรค่ะ
อืมอืม
อย่างตัวเขากังวลไหมพอได้รับ
ไม่อืม มาแทน
มารับแทน
เอาแรก ๆ ก็ดูรู้ว่ากังวล
เออ
แรก ๆ ก็ดูรู้กังวล เพราะว่าเหมือนยังหา ยังหาจุดจุดไม่เจอว่าเราจะเล่นกันยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆ
เออ
เอาเริ่มมา พอมาปั๊บก็ยาวเลย
เต็มเลยเออ
เต็มเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆมันมัน continue ไหมในตัวเราเพราะเราเล่นมาทั้งกับเวอร์ชันแรกไปแล้วแล้วพอมันต้องมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยหรือว่ามันต้องมีการปรับจูน
ต้องมา reshoot อีกรอบ
ก็ปีเพจ
ในสไตล์ใหม่พอไปเปลี่ยนคู่
เขาก็เล่นเป็นเวอร์ชั่นเขาเลย คือเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ก๊อปหรือว่าไม่ได้ดึง
อืม
character ของของของ พี่
อ่า
อ่าพี่คนพี่คนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเขามาเล่นเขาก็ดีไซน์ตัวละครออกมาเป็นตัวของตัวเขาเองเลย ก็แปลกใหม่ดี ก็กลายเป็นว่าอ่ะทุกคนก็ก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ขออนุญาตบอกว่าปีเนี้ยแทบจะไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยเห็นบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินไปเม็กซิโกกับบราซิลด้วย
ใช่ใช่มะรืนนี้ค่ะก็
อีกสองวัน
อ่ะสองวันเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จะเดินทาง ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เราซ้อมเราซ้อมร้องเพลงเราซ้อมอะไรเตรียมโชว์ไปแล้วค่ะแต่ยังไม่เก็บกระเป๋าไม่บอกเขาสิ
โน
แต่คือเรื่องโชว์นี่คือไม่ห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะก็เรื่องการ
ที่บอกที่ไปเตรียมก็คือแบบตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ส่วนมากก็เป็นจอยจอยเม็กซิโกบราซิลลาตินเขาก็เป็น feel แบบ
เออ
อ่า
แดนแดน
dance dance สนุกสนุก
โยกอะไรอย่างงี้เหรอ
อุ้ยเขาทาง
อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเอาแบบเพลงไทยที่บ้านเราไป present ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ คือสะโพกอะไรเรามันมาได้อยู่แล้วแหละ
เออ
มันมามันมาพอดนตรีมาใจมันก็ไปอย่างเงี้
อืม
เอ
ยค่ะใช
ชาลอตล่ะคะต้อง
อ
่
โยกสะโพกด้วยเต้นแบบลาตินด้วย
อุ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ไม่ได้ขนาดโยกมากค่ะก็ยังพอพิวๆได้เดี๋ยวไปรอดูเพลงว่าฝั่งเรามีให้เขาแล้วก็มาดูว่าแฟนคลับฝั่งทางเม็กซิโกบราซิลเนี่ยจะมีเพลงอะไรให้เราได้ได้เต้นได้โชว์บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบ้านเขาก็เน้นอยู่แล้วเรื่อง dancing อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
เออ เออ อย่างนี้มีจะมีการแบบต้องร้องเพลงบ้านเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเพลงดังบ้านเขามาร้องอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ถึงกับร้องค่ะ แต่ว่าเป็นการเอามาเต้นอ่าเพราะว่าเพลงบ้านเขาเป็นไวรัลใน
อ๋อ
TikTok ที่เราเต้นเต้นกันอยู่ทุกวันเนี้ยก็เยอะก็เยอะค่ะ
เออ
ก็เอามาเต้นโชว์อะไรเงี้ยก็มี
เราก็เห็นใน TikTok อยู่แล้วเราก็มีซึมซับมาอยู่แล้ว
ซึมว่าเราเป็นดาว TikTok อยู่แล้ว
เออ เราก็เก็บทุกไวรัลเพลงอยู่แล้วอะเนาะ
ไม่มีเวลาก็เต้น
เออ
อืม
แต่เป็นครั้งแรกของการไปโกอินเตอร์ฝั่งละตินเลย
ครั้งแรก <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยเลย ว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ไกลด้วย ก็ยังเหมือนยังไม่เคยมียูริ
เออ อืมอืม
เอ่อคู่ไหนที่ได้ไป
อ่าใช่ใช่ใช่
โซนลาตินตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืมอย่างเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับมีแบบ กลัวไหมกินได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะ ลองลองลองปรับกันไป แต่ว่าเราเอาน้ำพริกนางงามติดไปด้วย
อ่า
ไม่ขาดไม่ขาดกระเป๋า
ใช่ไม่ขาด
ฝึกพูดภาษาเขาไหมคะภาษาลาติน
ก็มีบ้างเนาะ Say hi
โอลา
โอ ลา
Hola te amo อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ก็ก็เป็นคำศัพท์แบบ basic ต้องฝึกกันไปค่ะ
เออ
อืมเห็นบอกว่าฝั่งลาตินเสร็จแล้วจะมีไปเดือนกันยามีไปอีกสามที่เลยไปไหนต่อคะยังไงบ้าง
ค่ะ
ไปสเปนฝรั่งเศส
สเปนฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษ
ใช่ค่ะ
อื
สามประเทศค่ะใช่
ม
ทัวร์ทัวร์เหรอคะ
World Tour fan meet ใช่
ค่ะ ใช่
ตอนนี้คือยังขาดทวีปไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกหรือว่าเก็บหมดแล้ว
ค่ะ หมดแล้วมั้ง
ยุโรปยุโรปไหมยุโรปยุโรป
ยุโรปไปไหม
ยุโรปกำลังจะไป
ยุโรปก็ก็มีไป
ฝรั่งเศส อืม
ใช่ค่ะ
พอพอขึ้นชื่อว่าเป็นยูริคู่แรกแบบว่าได้ได้ไปแบบเออเรารู้สึกกดดันไหมเพราะว่าเราเป็นคู่แรกเลย
ก็หมดแล้ว อืม
ไม่เชิงกดดันแต่ว่าเหมือนเราไปเปิดทางมากกว่าค่ะเพราะว่าคิดว่าหลายๆคู่เขาอาจจะยังรอดูอยู่ว่าถ้าไปแล้วผลการตอบรับเป็นยังไงอาจจะแบบมีตามๆกันไปแต่เราก็ก็มีนิดนึงที่แอบแอบกังวลในเรื่องของเอ่อระยะทางการเดินทางแล้วก็วัฒนธรรมบ้านเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องทำกันบ้านกันนิดนึงค่ะ
อ่า อืม
เราได้ศึกษา ผ่านจากเขาไหมว่าแบบยูริประเทศเขาแบบมีไปไกลถึงขนาดไหน
คือถ้าคือจริงๆมีแฟนคลับที่นั่นน่ะบินมาหาเราบ่อยมากที่ตามงานตามอะไรเงี้ยก็พอได้ดูว่าบ้านเขาเขาเจอเป็นเป็นลักษณะไหนซึ่งใจดีน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่นู่นก็คือแฟนคลับพวกเราค่อนข้างเยอะฝั่งลาตินอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะเป็นสายแบบร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วก็เลยเหมือนแบบชื่นชอบคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้ให้ให้ต้องกังวลเท่าไหร่ค่ะ
อืม อืม
โอเค
ไปเบิกทาง
มาอิงฟ้าค่ะขออนุญาต
<laughs> มาแล้ว
นะคะอิงฟ้าอ่ะล่าสุดคนไทยได้มงใหญ่ในฐานะอิงฟ้ากับชาล็อตเป็น
ครับ
อืม
นางงามเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมเอ่อขออีกทีฮะ
อ่ะในฐานะที่ล่าสุดคนไทยได้มงใหญ่อ่ะเราในฐานะนางงามเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ในฐานะนางงามเหมือนกันรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆ เพราะจริงๆก็คือเป็นมงแรกของของไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆหนูเห็นหนูเห็นน้องโอปอลตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันค่ะเราก็เคยแบบอยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอน้องเขาทำตามความฝันได้สำเร็จเราก็รู้สึกปลื้มปริปลื้มปริใช่ไหมปลื้มปิติปลื้มปริ่มค่ะ
ปลื้มปริ่ม
เออ
ตื้นตันใจแทนแบบประสบนิกรชาวไทยทุกคนอะไรอย่างงี้ก็ดีใจด้วยค่ะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอย่างเป็นทางการค่ะ
อืม
แล้วฟ้าก็ได้ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทุกคนแบบไปแห่รับไปอะไรเงี้ยก็แอบขนลุกอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆก็เป็นในรอบเจ็ดสิบสองปีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับเอ่อน้องไหมหรือพี่
อืม น้อง
น้อง
พี่
น้องน้อง
น้องน้อง
พี่น้องโอปอด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ก็สวยจริงๆแล้วก็ได้ดูในรอบการตอบคำถามก็เขาก็สมมงมากๆค่ะ
เออ อืมโอเคค่ะเรียบร้อยนะขอบคุณค่ะ
ฟ้า ชาลอต
ขอบคุณค่ะ
อยากเขา
เกลียดเกลียดนะว่าแล้ว